นี่เอาพวกโอ้โหหนามกระบองเพชรออกก่อนเฮ้ยนี่มันโบลิ่ง อ้วกเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Zoo Happy Animal สร้างสวนสัตว์เลี้ยงสัตว์ให้มีความสุขกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วเราจะได้เห็นกันว่างานในสวนสัตว์บางครั้งก็มีความน่าตื่นเต้นแล้วก็อันตรายขนาดไหนนะครับสำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถพัฒนาสวนสัตว์ของเราเลี้ยงสัตว์ชนิดใหม่กันได้หรือเปล่านะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มเล่นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ตีในการดูแลเหล่าสัตว์ป่าในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะด่านที่17ดูสิเป็นยังไงเอ่ยโอ้โหแยกข้อกันอีกแล้วเพื่อนมาคราวนี้ปิดตรงนี้ก่อนเอาปากกาเข้ากรงโอ้โหตัวเดิมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำอะไร เข้าไปเลย แยกสิงโตออกก่อนถ้าเป็นเรื่องจริงเจ้าสิงโตอาจจะมีการกระโดดเข้าไปกัดเลยก็เป็นได้นะ <laughs> ว้า พบปะผู้คนไม่ใช่เจอเพื่อน <laughs> เรียบร้อยคราวนี้ก็ปริงโอ้โหยังไม่สามารถอัปเกรด kitchen กันได้นะ ต้องมีการเก็บเงินเพิ่มไปก่อนมาด่านที่18โอ้โหให้มันกินอาหารกันอีกแล้วอุ้ยเฮ้ยมันม่วงเอ้ยไม่ใช่มะเขือม่วงครับผมงับแตงโมเฮ้ยกัดโอ้ยแม่รู้สึกว่ากัดยากนิดหนึ่ง พลังกามของเจ้าฮิปโปนะครับบอกเลยว่าถ้าโดนปุ๊บน่าจะไม่เหลือชีวิตรอดอย่างแน่นอนเพราะว่ากัดแรงเหลือเกินจระเข้ยังตายได้เลยนะเอ้ยด่านโบนัสขโมยเนื้อจากเจ้าสิงโตอีกแล้วเอาก็ได้นะเผื่อได้ตังค์เยอะมาละจ้าเนื้อ2ชิ้นเฮ้ยไปเลยอุ้ยอ้าวโดนดิแบบนี้ ไม่รอดจมดินขโมยตอนมันเผลอแบบนี้เอ้ยเรียบร้อยอุ้ยเจอ ว้าวอุ้ยไม่ทันปะโถเอ้ยจังหวะที่ดีเฮ้ยเรียบร้อยไปอีกแล้วโอ้ยยิ่งกินไม่อิ่มอยู่ปะโถเอ้ยได้100เหรียญปริงปั๊บปั๊บปั๊บสามารถดูโฆษณาเพื่อ speed up ด้านบนกันได้เฮ้ยปราบ400ครับผมนี่อัปเกรด kitchen ดูสิห้องครัวมาแล้วจ้าคราวนี้อัปเกรดอัปปาก้าดีไม่เอ่ยจัดไป ดูสิ รอการอัปเกรดเดี๋ยวผมเป็นเจ้าลิงจ๋อที่จะต้องเก็บกล้วยมาปั๊บปั๊บเฮ้ยโอ้โหกี่ตัววะเนี่ยแม่ยังน้อยอยู่ระวังด้วยนะเราห้ามชนแบบว่าอิฐสูงๆไม่งั้นร่วงแน่นอนเฮ้ยลิงตกไปแล้วตกหลุมปั๊บปั๊บ สูงพอไม่เอ่ยได้อยู่เพื่อนไป เรียกได้ว่าโอ้โหได้กล้วยกันอย่างทั่วหน้ากันเลยนะเฮ้ยปราบเรียบร้อยมาอัปเกรดโอ้โหคราวนี้เป็นการอาบน้ำเจ้าอัลปาก้าอย่างนั้นเหรอ เป็นไงมี2ตัวโอ้โหเฮ้ยออกมาจากดงอะไรวะเนี่ยเราต้องทำความสะอาดมันหน่อยนี่เอาพวกโอ้โหหนามกระบองเพชรออกก่อนโอ้โหมีเยอะด้วยนะปั๊บปั๊บเด็ดออกให้หมดเฮ้ยเรียบร้อย นึกว่าจะต้องอาบน้ำแม่ไม่จำเป็นงั้นสินะโอ้โหอัปเกรดอะไรกันดีไอศครีมละกันมาเพื่อแบบว่ามาเปิดขายให้กับผู้ชมทุกคนด่านที่22ไป มาเจอกับเจ้าสิงโตให้อาหารอย่างนั้นล่ะนี่เส้นทางการให้อาหารเฮ้ยหลบเลี่ยงเราจะต้องอ๋ออยู่จุดนี้เรียบร้อยมีกินนะผมว้างับงับงับ กินเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าใช้เอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยอ้าวตกน้ำเอ้ากดชิปไปแล้วแล้วคราวนี้ก็เนี่ยผมเดินมานี่อุ้ยยังไวโอ้โห ช่วยทุ่นแรงนี่เองไปแล้วเพื่อน speed up ดีกว่านะจะได้ไม่เสียเวลาเฮ้ยเรียบร้อยเปิดร้านไอติมได้สักทีนี่บิ้วไปเลยสร้างขึ้นมา เล็กๆยังไม่ใหญ่อะไรมากมายต่อไปก็ที่ตรงนี้ warehouse จัดไปครับผมปรึ้งรอคอยการอัปเกรดโอเคทำงานต่อเพื่อเก็บเงินมาและจ้าให้อาหารเจ้าสิงโตไป ได้มาก่อนกองแรกยังไม่พอต้องอันนี้ด้วยว้าชอบเหลือเกินโอเคตัวต่อไปก็ให้อาหารกับเจ้าช้างเอานี่ออกก่อนปึ๊บปึ๊บนี่จะได้ไม่หล่นงอเต็มเต็มผลไม้ไม่เสียหายโอเคเรียบร้อยมาอัปเกรดโอ้โหกิจกรรมใหม่เฮ้ยมีอะไรกันบ้างต้องมาดูกันสร้างไปแล้วเพื่อนแล้วก็เข้าไปเลย ต้องมานั่งคิดว่าทำยังไงก่อนดีอันนี้ออกเราต้องปล่อยผลไม้เน่าออกไปก่อนฮึบนี่จากนั้นก็ลงไปกล้วย กล้วยหอมเย่ดีใจจากนั้นเจ้าช้างเอานี่ออกแล้วก็ดึงนี่แยกผลไม้แบบเสียๆคราวนี้จะเป็นการอัปเกรดอะไรเอ่ยอัปเกรดฮิปโปหรือว่าเจ้าลิงฮิปโปก่อนอู้รอการสร้างเรียบร้อยดูสิคราวนี้โอ้โหเอ้ยกินอะไรไปวะเนี่ย <laughs> ทั่งเหล็กอย่างนั้นล่ะเฮ้ยจะกินได้ยังไงมาละจ้าฮิปโป2ตัว แน่นกรงไปหมดเราต้องคอยกินที่เป็นแบบว่าอาหารเฮ้ยอันนี้กินได้ล่ะโอ้โหกลืนไปแล้วอ้วยอ้วก ใจเย็นทั่งเหล็กไม่สามารถกินได้เฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยลูกโบลิ่งโอ้โหคูณ3มีผลไม้แบบว่าเป็น combo มา1 2 3เข้าปากเคี้ยวเป็นอะไรที่สนุกสนานกับการกินจริงๆโอ้ยบดละเอียดฟันของข้าแข็งแกร่งที่สุด ไอ้แมวแท่งเหล็กเฮ้ยนี่มันโบลิ่ง อ้วกบ้วน บ้วนลงน้ำทิ้งไปเลยมาคูณ1คูณ2คูณ3เย่อิ่มท้องโอ้โหชนปากอีกเฮ้ยนี่มันจุดใหม่ตรงไหนเอ่ยอ๋อ ตรงทางเข้า แยกประเภทสัตว์ตรงทางเข้าอีกแล้วเหรอ โอ้โห ใหญ่ขึ้น ขอดูกันหน่อย เฮ้ย มีลิงกับอัปปาก้า คราวนี้ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมไปก่อนด้านขวา เย่พักพวกมาแล้ว ต่อไปก็นี่เลยเจ้าสิงโต แยกไปทางซ้าย น่าจะยาวนาน สามารถ skip ได้ด้วยงั้นเหรอ เอ้า กด skip ปุ๊บ ดูโฆษณาเสร็จปุ๊บทันที <laughs> ต่อไปก็เจ้าลิงจ๋อไม่ได้อัปเกรดสักที มาสำหรับคราวนี้หูต้องหลบกล่องด้วย <laughs> ปริงหูยลิงเป็นฝูง มีที่สำหรับกระโดดเล่น คราวนี้จะรอดหรือเปล่าเอ่ย ด้านหน้าอุปสรรคอย่างมากมายกันเลยทีเดียว นี่ปั๊บหลบซ้ายหลบขวา เจ้าลิงจ๋อสุดพริ้ว แล้วก็เป็นทางโค้ง โอ้โห วันนี้มีหลุมด้วย เฮ้ย โอ้ย ทะลุตรงกลาง เดี๋ยวก่อน อุ้ยรูเต็มไปหมด ใจเย็นใจเย็นจึ๊บจึ๊บ อย่างสูง ปั๊บปั๊บ สลับหลบซ้ายขวา เฮ้ย โอ้โห ชนไปหลายตัว กองกล้วยอยู่นี่ เข้าไปเลย ถล่ม <laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆ คราวนี้อัปเกรดอะไรดีเอ่ย ที่ขายตั๋วหรือว่าเจ้าสิงโต นี่ที่ขายตั๋วไปก่อน อยู่ตรงนี้ อัปเกรด เฮ้ย ดูสิ ที่ขายตั๋วแบบเพิ่มราคาของตั๋วหรือเปล่านะ WC คืออะไรเอ่ย เป็นของใหม่ อ๋อ โซนใหม่ครับผม ไปหั่นผักผลไม้กันหน่อย เดี๋ยวผมหูหั่นเนื้อให้กับเจ้าสิงโตจ้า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  เอาละกินแบบละเอียด โอ้โหเป็นชิ้น นี่หั่นเนื้อเป็นแฮม <laughs> ขาไก่ด้วย โจโจโจคูณ3คูณ4นี่ผมอุ้ยคูณ8เฮ้ยชิ้นอย่างใหญ่ โจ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 ซอยละเอียด นี่ผมไม่มีรอดไม่มีรอด ไส้กรอกอะไรก็มา เจ้าพวกสัตว์กินไส้กรอกได้ด้วยอย่างนั้นเหรออุ้ยไหนดูสิเรียกได้ว่าป่นละเอียดกันเลยทีเดียว โอเค เรียบร้อย เก็บเงินได้จนครบบิวไปเลยบริง ร้านค้าอะไรเอ่ย ไม่รู้นะต่อไปเป็นการอัปเกรดกรงสิงโตป่ะไปกรงอัปปาก้ากันหน่อย นี่โอ้โหคราวนี้ลูกสิงโตเราจะต้องวาดตรงนี้มาก่อนแล้วก็นี่เลยเลี้ยวขวา โอ้โห เจอกันแล้วเพื่อนสำหรับตรงนี้ไม่ยากไม่ยากปั๊บปั๊บนี่ประมาณนี้ฟรึบฟรึบแม่ชิวจริงๆ เป็นด่านที่เล่นโคตรง่าย ยังขาดอีกประมาณ400เล่นจระเข้ดีกว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโอ้โหคราวนี้อยากจะกินน่องมาน่องไก่ทอดเฮ้ยฮึบวางไปรีบเอาออกโอ้โหรอดไปทีต่อไปก็ ชิ้นเนื้อใหญ่ๆได้สิเพื่อนอุ้ยของเบสิกลองเอากล้วยให้เจ้านี่กินหน่อยสิเฮ้ยอ้าวไม่อยากกิน <laughs> แม่ให้ผิดก็ตายได้เหมือนกันนะโอ้โหบอกว่าอยากกินเนื้อแม่ไม่ยอมฟังฮือชบ เรียบร้อยกงเจ้าสิงโตโอ้โหเอ้ยมีอุปสรรคใหม่กันอีกแล้วอัปเกรดปริง เจ้าสิงโตอยู่กันมากขึ้นเฮ้ยมีเจ้าช้างแบบว่าคอยสะบัด สะบัดน้ำซะด้วยไปเนี่ยผม เฮ้ยอย่าพึ่งนะเพื่อนอย่าพึ่งโอเครอดไปที ว้าวโอ้ยจะกินแบบว่ากินเนื้อยังโดนน้ำสะบัดใส่อีกคราวนี้มีเจ้าอัปปาก้าเต็มไปหมดเร่งความไว เฮ้ยโอ้ยสุดยอดงับงับงับ คนนี้ทำงานดีเหลือเกินแล้วก็คราวนี้ อัปเกรดอะไรดี warehouse ละกันใหญ่ขึ้นอีกแน่นอนมาเล่นเจ้าช้างกันหน่อยสำหรับคราวนี้โอ้โหอาบน้ำ แม่ลำตัวมีความสกปรกสูงปั๊บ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 ฉี่ได้ทั่ว โอ้ยทำไมแบบว่าไม่หันด้านนี้เฮ้ยมีกิ้งตีลังกาหลบด้วย <laughs> เอ้ยเสร็จสิ้นอุ้ยเบิกบานลูกช้างแสนสนนี่มันอะไรเอ่ยเหมือนจะเป็นกิจกรรมใหม่เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยสวนสัตว์แห่งนี้ต้องมีการทำความสะอาดกันด้วยนี่เลยปื๊ดปื๊ดปื๊ด ทางเดินที่สะอาดเรียบร้อย มาแม่ผู้คนนี่น่าจะรักษาความสะอาดกันหน่อยนะโอเค สำหรับคราวนี้เป็นการแบบ ให้อาหารที่น่าจะยากขึ้น <laughs> อุ้ยมีรถ2คันสวนสัตว์ที่อัปเกรดนี่คืออะไรเอ่ยกดตรงนี้อ๋อย้ายที่ได้โอเค อาหารเน่าไม่จำเป็นต้องเอามาให้กินเอาละเปิดมาตรงนี้ก่อนพร้อมกับเลื่อนคืนปึ๊บปึ๊บ อยู่ข้างกันได้ไงวะเนี่ยสัตว์กินเนื้อสัตว์กินพืช <laughs> คราวนี้ก็เรียกได้ว่า มีให้อัปเกรดอีกมากมายนี่คราวนี้เป็นกรงอะไรเอ่ยโอ้ยทางเข้าอีกแล้วสวนสัตว์ของเราตอนนี้ก็เรียกได้ว่าขยายพื้นที่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมากขึ้นนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยเราก็ลองมาเล่นให้ดูกันอีก part นะครับว่าหลังจาก part ที่แล้วตอนนี้มีการอัปเกรดอะไรเพิ่มขึ้นได้อีกบ้างใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อติในการแนะนำเกมสนุกๆในครั้งหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ